แกงบอนอันนี้แกงบอนเด้อพี่น้องเด้อแกงบอนกับตุ้ยไอ้ตุ้ยใต้อย่าง นี่แกงบอน ถ้าพวกเราจะได้กัน แกงบอนแกงหน่อไม้สด ส้มผักก็ได้ ส้มผักนึ่งมันนึ่งมันแก้วเนาะก็นึ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้นะแกงบอนเด้อ ปดจุดตุ้ยแตะตุ้ยแตะ มาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ตำตะไคร้พี่น้อง ตำตะไคร้นึ่งมันส้มผัก มาลาดเด้อผู้ใดต้องการผู้ใดจะได้กะ
ในเรื่องคุณศีลคุณธรรมเป็นจึงว่าจึงตัดเด้ คนที่มีศีลสมบูรณ์ย่อมได้โภคสมบัติเกียรติคุณอัน
แกงไม่สดแน่ เราจะได้ก็ให้มาลาดเอา
ของคนทั้งหลายคนที่มีศีล
อันนี้มัน มันนึ่งแล้วอันนี้
ไหนก็องอาจ
ส้มผักเด้ ผักสดๆ อ่า ขอบคุณสวัสดีค่ะ